สวัสดีครับ วันนี้ ทีมงานหยงฟ้าเขามาลองเพลงให้ฟังครับ
เป็ดหายอยู่นี่
เพลงเก่าๆนะครับของ
เป็ดหายเหลือแต่ <laughs> แช่ไว้แต่เมื่อคืนนี่เป็ดหายไปทั้งถุงเลย
Slow Man ชื่อเพลงว่า
ตอนเช้าครับพี่น้องเป็ดหายแล้ว แมวกิน กับข้าวไปขึ้นเขา
โคกับใจนะครับ บ่เคยเป็นคนดีให้เห็น
ครับครับพี่น้อง
บ่เคยเป็นดังใจเจ้าหวัง อย่างหลงอย่างวน อยู่บนเส้นทางนักเลง บ่เคยฟังคำเจ้าที่เตือนเอาแต่หมู่แต่เพื่อนเป็นใหญ่ ก่อเรื่องวุ่นวายเรื่องร้ายเอาไว้มากมา
เพื่อนครับพี่น้อง อีโบได้นี่ ต้องไปรับจอบเพื่อน
ย
โซดาโอเคอ่ะ
มามื้อนี้ฮู้โตก็สายเกินไป ที่ขอกับใจบ่มีความหมาย บ่มีผู้ใดยอมรั
ถึงแล้ว
บ ดีให้ตา
บรรยากาศสวยมาก
ยปานใด ไผก็คงบ่ซื่อ ดีให้ตายปานใด เจ้าก็คงบ่เชื่อว่าเสือจังอายสิกลับใจ อุตส่าห์ บ่ได้หวังบ่เงินบ่สน มื้อนี้ต้องการให้เจ้าคนเดียวเข้าใจ
ฮอดเขาแล้วพี่น้อง นี่ครับ
เหนือได้บ่ เจ้ากลับมา อายฮู้อายเลวนักหนา ขอไปตามทาง มามื้อนี้ฮู้โตก็สายเกินไป ที่ขอกับใจบ่มีความหมาย
งานงาน
บ่มีผู้ใดยอมรับดีให้ตายปานใด ไผก็คงบ่ซื่อ ดีให้ตายปานใด เจ้าก็คงบ่เชื่อว่าเสือจังอายสิกลับใจ บ่เชื่อว่าเสือจังอายสิกลับใจ
เลิกงานแล้ว
โอ้ โอ้ โอ้
เขาสิกลับแล้วว่าซั่น ก็เลยบ่ใส่แล้วอย่าง
เลิกงานแล้วพี่น้อง
เขาก็พาเราไปที่นี่ล่ะ เราไปแล้วรถบ่มาว่าเจ้า ไปหมองไม่ไปหมองไม่ด้วย